ทุกคนครับผมขอแนะนำ นี่คุณอาย ประธานบริษัทคนใหม่ ของบริษัทนี้ครับ
อาย จริงๆเหรอลูก
จริงค่ะแม่ หนูบอกแล้วไงว่าหนูจะไม่ให้แม่ลำบาก
เอ้าคุณ กำลังหาอะไรอยู่เหรอ
ก็หาสร้อยนะสิสร้อยที่แม่ให้ลุงมาน่ะ ตั้งหลายบาทอ่ะไม่รู้มันหายไปไหนอ่ะ
ของในบ้านเราเริ่มหายตั้งแต่ ไอซ์เข้ามาอยู่เลยนะ
อายเอ้ยอายเสร็จหรือยังล่ะลูก
เสร็จแล้วจ้ะแม่มาแล้วจ้า
โอ้ยอายลูกแม่ สวยจังเลยนะเนี่ย ไปลูกไปโรงเรียนได้ละ
จ้ะ
เดี๋ยวมันจะสายตั้งใจเรียนด้วยนะลูกนะ อ่ะลูกอ่ะ
แม่หนูขอเงินค่ารถเมล์หน่อยสิจ๊ะ
อุ้ยแม่ลืมไปเลยนะเนี่ย20 บาทนะลูกพอไหมลูก
พอสิจ๊ะเพราะว่าหนูมีหนี้ไง ตอนเย็นเจอกันนะคะ
จ้ะลูกดูแลตัวเองดีๆนะลูกนะ มาแม่หอมที
ไปแล้วนะจ๊ะ
จ้ะลูกไปเถอะ
นี่แม่บ้านช่วยกวาดให้มันเบาๆหน่อยได้ปะ ฝุ่นเนี่ยเข้าจมูกฉันหมดแล้วเนี่ย
ขอโทษนะคะ
แล้วเนี่ยช่วยไปชงกาแฟฉันหน่อยนะเอากาแฟดำไม่ใส่น้ำตาลน้ำแค่ครึ่งแก้ว
ได้ค่ะรอสักครู่นะคะ
ตอนนี้เลยนะ
จ้าจ้าจ้า
งานเยอะดิ
กาแฟได้แล้วจ้ะ
ขอบใจมาก
จ้ะ
แม่บ้าน ช่วยไปเอาแฟ้มเอกสารที่ห้องประธานให้ผมหน่อยนะครับ อยู่ที่ตู้สีดำนะครับ
ค่ะ
ในชั้นที่3นะเล่มสีเขียว
จ้ะจ้ะรอสักครู่นะจ๊ะ
ด่วนเลยนะครับผมต้องรีบใช้
มาแล้วจ้า ใช่เล่มนี้ไหมคะ
ใช่
งั้นป้าขอตัวไปทำความสะอาดก่อนนะคะ
ก็ไปสิใครว่าอะไรอ่ะ เกะกะ
มาถึงก็มาวางทับงาน
ฮัลโหลค่ะแม่ วันนี้แม่อยู่ออฟฟิศไหมคะ วันนี้หนูเลิกเร็ว เดี๋ยวหนูจะเข้าไปหานะคะ จะไปกินข้าวด้วย ค่ะ เจอกันค่ะแม่
เออ นี่เอกแกเคยกินสปาเกตตี้ร้าน
จะเก็บเลย
ต้องจิต โอ้โห นี่ นางแม่บ้าน แกทำอะไรของแกเนี่ย ไม่แหกตาดูซะบ้างเลย เห็นไหมว่ารองเท้าฉันเปียกหมดแล้วเนี่ย
ใช่รองเท้าเราสองคนเปียกหมดแล้ว
เออฉันขอโทษนะคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจค่ะ
นี่ วันหน้าวันหลังอ่ะจะทำอะไรอ่ะก็แหกตาดูบ้างนะ ไม่ใช่สักแต่จะทำอย่างเดียว รองเท้าฉันเปียกหมดแล้ว แกต้องก้มลงไปเช็ดรองเท้าให้ฉันเดี๋ยวนี้เลย
ใช่
ได้ค่ะได้ค่ะ
แม่ อย่านะ
เอาอาย
แล้วนี่แกเป็นใครอีกเนี่ย ถึงมาสั่งห้ามพวกฉันเนี่ยสารแหน่ไม่เข้าเรื่อง ก็ลองดูสิ ถ้าพวกแกไม่ทำให้ฉันอ่ะ ฉันจะไล่แม่แกออก
อย่าฟ้องเลยนะคะคุณ เดี๋ยวฉันเช็ดให้เองค่ะ
แม่อย่าค่ะ เดี๋ยวหนูเช็ดเอง
นี่ ช่วยเช็ดให้มันดีๆด้วยนะ อย่าทำให้สีมันตกใส่ฉันละ ให้มันรู้ซะบ้างว่าเราเป็นใคร
เนาะ
ใช่ บ้านนอกอย่างพวกแกสองคนนะ อย่าคิดที่มาเทียบพวกเรา จำใส่กะโหลกไว้นะ
ไปกันดีกว่าเอกปะ เกะกะ
แม่เป็นไรหรือเปล่าจ๊ะ เจ็บตรงไหนหรือเปล่า
แม่ไม่เป็นไรหรอกลูก แม่ขอบใจหนูมากนะจ๊ะ
แล้ว ทำไมเขาต้องทำกับแม่ขนาดนี้ด้วย
ก็ช่างเขาเถอะลูก แม่น่ะ ก็เป็นแค่แม่บ้าน แม่ก็มีหน้าที่ทำตามคำสั่งเขานะลูก
แม่จ๊ะ แม่อดทนรอหนูอีกนิดนึงนะ หนูจะรีบตั้งใจเรียนให้จบ จะทำงานเก็บเงิน จะไม่ให้แม่ต้องลำบากแบบนี้
จ้ะลูก กาแฟค่ะท่านประธาน
ขอบคุณครับ ทุกคนมากันพร้อมแล้วนะครับ
ค่ะ
งั้นผมขอเข้าประเด็นเลยแล้วกัน
งั้นฉันขอตัวก่อนค่ะท่านประธาน
เดี๋ยวครับแม่บ้าน ผมอยากให้คุณฟังพร้อมกันเลยครับ
ได้
เชิญนั่งตรงนี้ครับ
ขอบคุณค่ะท่านประธาน
ใช่
อย่างที่ผมเคยคุยกับพวกคุณ ในเรื่องที่ยอดขายบริษัทของเราตกมาก หุ้นก็ตก ทำให้บริษัทของเราไม่สามารถเดินหน้าไปได้ ผมเลยมีความจำเป็นต้องขายหุ้นใหญ่ของบริษัทนี้
แล้วอย่างนี้พวกเราจะได้ยังทำงานอยู่ที่บริษัทนี้อยู่ไหมคะท่านประธาน
นั่นสิครับ ผมมีภาระค่าใช้จ่ายที่ต้องรับผิดชอบหลายอย่างนะครับ
เรื่องนี้คงจะต้องถามท่านประธานคนใหม่เองแล้วกันนะครับ
ประธานคนใหม่
อ๋อนั่นไงครับกำลังมาพอดีเลย สวัสดีครับคุณไอ
สวัสดีค่ะ
ทุกคนครับ ผมขอแนะนำนี่คุณไอ ประธานบริษัทคนใหม่ ของบริษัทนี้ครับ
อาย จริงๆเหรอลูก
จริงค่ะแม่ หนูบอกแล้วไง ว่าหนูจะไม่ให้แม่ลำบาก แม่ไม่ต้องเป็นแม่บ้านแล้วนะคะ
นี่มันอะไรกันอ่ะ แก คุณ เป็นลูกแม่บ้านจริงๆเหรอคะ
คุณนายครับ พวกเราต้องขอโทษจริงๆนะครับ แต่ว่าเรื่องมันก็ผ่านมานานแล้วนะครับ อย่าถือสาพวกเราสองคนเลยนะครับ พวกเราสองคนยินดีต้อนรับนะครับ
ใช่ค่ะ พวกเราสองคนอ่ะไม่ได้ตั้งใจจริงๆเลยนะคะ
ฉันต้องขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะคะ ขอบคุณที่พวกคุณดูถูก และข่มเหงฉันกับแม่ในวันนั้น จนมันกลายเป็นแรงผลักดันให้ฉันต้องสู้ และตั้งใจเรียนจนจบ ทำงานเก็บเงินทุกบาททุกสตางค์ เพื่อให้ฉันมีวันนี้ และมันก็กลายเป็นจริง ฉันถือว่าคุณบอม เป็นผู้สร้างบริษัทนี้อย่างเหน็ดเหนื่อย ฉันจะแต่งตั้งให้คุณบอม เป็นที่ปรึกษาอาวุโสของบริษัทนี้ค่ะ
ขอบคุณครับ คุณไอ
ส่วนคุณสองคน ฉันให้เลขาเตรียมตำแหน่งใหม่ให้แล้วนะคะ เริ่มงานพรุ่งนี้ได้เลยค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะคุณอายที่ให้โอกาสพวกเราสองคนนะคะ
ขอบคุณมากนะครับคุณอาย
งั้น วันนี้นะคะ ฉัน ขอจบการประชุมเท่านี้นะคะ แยกย้ายไปทำงานได้ค่ะ
ค่ะงั้นพวกเราขอตัวก่อนนะคะ
ขอบคุณครับ
ไงลูก
แม่คะ หนูทำสำเร็จแล้วนะคะ ต่อไปนี้อ่ะ แม่ไม่ต้องเหนื่อยแล้วนะคะ
จ้ะลูก
หนูจะดูแลแม่เองนะ หนูรักแม่นะคะ
แม่ก็รักหนูเช่นกันนะลูก แม่ดีใจกับหนูนะลูกนะ มาให้แม่ก่อน
แม่นะ
จ้ะลูก คนเก่งของแม่
นี่เหรอตำแหน่งใหม่จะเป็นกรรมอะไรของฉันเนี่ยต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยก็ไม่รู้
ทำไปนะบ่นอยู่นั่นแหละดูข้าดิยืนตากแดดข้างนอกข้าไม่บ่นเลยสักคำเลย
โอ๊ย รู้อย่างนี้นะฉันลาออกก็ดีแล้ว
เออมีงานทำก็ดีแล้วเข้าไปก่อนนะเว้ย
โอ้ย ตำแหน่งใหม่อะไรกันเนี่ยเอาฉันมาเป็นแม่บ้านเลยนะ
เมาหรือยังจ๊ะที่รัก
ที่รัก แม่บ้านคนเก่าลาออกไปอ่ะ แล้วเมื่อไหร่เราจะหาแม่บ้านคนใหม่ละจ๊ะ
ลุงไม่ค่อยไว้ใจใครเลยอ่ะคนสมัยเนี้ย แต่ถ้าจะหา ก็ต้องหาดีๆแหละ
อืมใช่ แล้วเราจะเลือกใครดีล่ะ
นี่สมัครมาตั้งเยอะก็เลือกไม่ถูกเลยอ่ะ
งั้นคุณลองเลือกมาสักคนสิ
เดี๋ยวคืนนี้ลุงขอดูประวัติแต่ละคนก่อนเนาะแล้วค่อยมาเลือกว่าจะเอาคนไหน
ได้จ้ะ
เมาแล้วมั้งเนี่ย
ยังรอ
งั้นเดี๋ยวลุงจะไปทำอาหารให้กินแล้วกัน
ได้จ้ะ
จ้า น่ารักที่สุดเลยเนาะ
อย่างนี้ต้องจัดสักดอกเลยละ
เอ้า คะ วันนี้หยุดงานเหรอ
ใช่ ก็เลยมานั่งเล่นกับพี่น็อตนี่แหละครับ
อ๋อ นี่แม่บ้านคนใหม่พามาแนะนำ
สวัสดีค่ะชื่อไอซ์นะคะ
สวัสดีครับ
หน้าที่ของเธอก็คือทำความสะอาดบ้านนะ
ได้ค่ะ
จะตาย
ขาดเหลืออะไรก็บอกฉันละกัน ค่ะอ่ะงั้นเธอตามฉันมาทางนี้ดีกว่า
เอาเฮ้ยกดมาเลยกดมาเลย
เฮ้ยโดนแล้วเนี่ย
เอ้าคุณ กำลังหาอะไรอยู่เหรอ
ก็หาสร้อยนะสิสร้อยที่แม่ให้ลุงมาน่ะ ตั้งหลายบาทอ่ะไม่รู้มันหายไปไหนอ่ะ
ของในบ้านเราเริ่มหายตั้งแต่ ไอซ์เข้ามาอยู่เลยนะ
นี่ไอซ์
คะคุณลุง
เธอเอาสร้อยฉันไปใช่ไหม
สร้อยอะไรอะคะ
เธอทำความสะอาดบ้านฉันอยู่คนเดียวถ้าเธอไม่เอาไปแล้วใครจะเอาไปล่ะ
ฉันไม่รู้จริงๆค่ะคุณลุง
คนขโมยที่ไหนมันจะไปยอมรับ ในบ้านก็มีพวกเรากับแกเท่านั้น แกไม่เอาแสดงว่าเราขโมยของตัวเองอย่างนั้นสิ
ฉันไม่คิดเลยนะว่าเธอจะเป็นคนแบบเนี้ย ฉันอะเห็นเธอเป็นญาติมาตลอดเลยนะไอซ์ เธอทำกับฉันแบบนี้ได้ยังไงฮะ ฉันไล่เธอออก
คุณน็อตคุณลุงคะใจไม่ได้เอาไปจริงๆนะคะ
ส่วนเงินเดือนของเธอเดือนนี้ ฉันขอหักเป็นค่าของที่เธอขโมยไปแล้วกัน
เธอไปซะ
ก่อนที่ฉันจะเอาเรื่องไปถึงตำรวจ ของหายทุกวัน
เอาทั้งชิ้นเลยไหม้
โอ ยเธอเอาแบบ แค่นั้นพออาจ้า
อ้าว เป็นไงหวานปะ ทำหน้าเหมือนเปรี้ยวเลย
ที่รักใครมา
ไม่รู้สิเดี๋ยวลุงไปดูให้
เอ้าไอ้พัก วันนี้หยุดเหรอ เออมาก็ดีละ เย็นเนี้ยอยู่กินข้าวด้วยกันแล้วก็ดูบอลเลยนะ
เปล่าหรอก พอดีฉันเอาของมาคืนน่ะ
อะไรวะ
อ่ะ นี่สร้อยทอง
เฮ้ย
นี่มันสร้อยลุงที่มันหายไปวันนั้นนี่
เออ พอดีฉันติดค่าบอลน่ะ แล้วฉันต้องรีบหาเงินไปคืนเขาให้เร็วที่สุดอ่ะฉันก็เลยต้องใช้วิธีนี้ แต่พอเงินเดือนฉันออกฉันก็รีบไปไถ่มาคืนให้เลยนะเว้ยฉันขอโทษนะเว้ย
เฮ้ย นี่ไอซ์ไม่ได้เป็นคนเอาไปหรอกเหรอเนี่ย ฉันก็เข้าใจผิดแล้วไล่ไอซ์ออกจากงานด้วยอ่ะ
เฮ้ย ไอ้พัก เรื่องแค่เนี้ยบอกกันตรงๆก็ได้นะเว้ย แกรู้ไหม มันทำให้คนอื่นเดือดร้อนด้วย
แล้วแกน่ะ ก็ทำให้ฉันอ่ะ ไล่ไอซ์ออกจากงานด้วย แล้วก็เป็นตราบาปด้วยในครั้งนี้เนี่ย โอ้ยพี่น็อตดูดิ
อ้าวคุณน็อตคุณลุง มีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ หรือว่าจะมาเอาสร้อยคืน ถ้าเรื่องนั้นฉันไม่มีคืนให้หรอกนะคะ หรือว่าพวกคุณเอาตำรวจมาจับฉันหรือเปล่าคะ
เปล่าหรอกจ้าสร้อยน่ะฉันเจอแล้ว
ใช่จ้ะ พวกเราอ่ะต้องขอโทษเธอด้วยนะ เออ แล้วเธอก็กลับมาทำงานกับเราด้วย
เออ ฉันต้องขอโทษไอซ์ด้วยนะ ที่เข้าใจผิดว่าไอซ์อ่ะเป็นคนขโมยไป แต่ที่จริงแล้วอ่ะพักเพื่อนพี่น็อตนะสิเป็นคนขโมย
ไอเข้าใจค่ะ ไอไม่เคยโทษโกรธคุณลุงเลยนะคะ เพียงแต่อยากให้คุณลุงอ่ะ คิดสักนิดก่อนทำหรือตัดสินใจ แล้วก็อยากให้คุณลุงอ่ะมีหลักฐานให้ชัดเจน หรือเห็นด้วยตัวเองนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจว่าใครเป็นคนทำ อยากให้คุณลุงมีหลักฐานให้แน่ชัด หรือว่าเห็นด้วยตัวเองก่อนนะคะ ไม่ใช่โทษ ใครก็ได้ที่มองเห็นว่าควรจะเป็นคนทำว่าเขาเป็นคนทำ ไม่งั้นน่ะ คนที่เขาไม่ได้ผิดอ่ะ เขาจะมีตาบาปติดตัวนะคะ
เป็นไงล่ะ โดนแม่บ้านสอนกลับ ซึมเลยไหมล่ะ
คุณก็ว่าแต่ฉัน คุณเองก็เหมือนกันนั่นแหละ ว่าแต่ ไอซ์จะกลับไปทำงานกับฉันใช่ไหม
ค่ะ
อืม
นี่ถือเป็นแทนคำขอโทษของพวกเราแล้วกันนะ
ขอบคุณนะคะ คุณน็อตคุณลุง ที่จริงไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้นะคะ
นี่ ฉันให้เธอ นี่เงินเดือนของเธอ
ทำไมมันเยอะอย่างนี้คะ
ฉันให้เธอ5 เดือนรวดเลย ถือว่าเป็นค่าประกันที่ฉันไม่ไล่เธอออกจากงานแน่นอน
โห ขอบคุณนะคะคุณน็อตคุณลุง
อืมพร้อมนะ
พร้อมค่ะ
เอ้ย
แม่บ้านดีๆอย่างเงี้ยหายากนะ
<laughs> ใช่ โอเคก็กลับไปทำงานเหมือนเดิม
ค่ะ